มาทำไม E หรือ F หล่อ๋อ E ีรับหรอตั้นตันตันโอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมก่อนนะครับจะเป็นคลิปแรกหลังในปีสมาชิกาใช่จากที่ห่างหายไปนานโอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองเล่ยน เกมนี้ก็เถอะโอเคอยู่หน้าเลือกตัวละครน,นะครับตอนนี้เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า,ารเราจะเล่นตัวไหนไอเนี่ยแล้วตัวไหนเป็นตัวไหนแขงหรือว่ายังไงดูไงวะนี่แคปตันเอาตัวสเตรนด์นี่ก็ตัความยากก็สองโอเคแบล็กวินโดอ ใครบ้างนะไป The อ a n Iron อยาอยาส0วิชิายละแล้วเราเป็นส t r e n ดีกว่ารอได้เหรอโอ้เป็ดปลากระโดดนะชิบเมื่อกี้กดชิบอ่ะมันกระโดดอ๋อมันต้องรอนดาวโอเค มันจะลอยแต่มีเวลาบอกวินึงโอเคทเทเลพอร์ตเดี๋ยวเทเลพอร์ตได้เต็ววะเย้ยิงตัวไหนอ่ะนน่น,นหรออายิงได้หรอ ไม่ได้โอเค,อเคไอ้วะสี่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 ชิ้นลที่ขวาก็อะไรโลอ๋อที่ขวาเป็นโลนี่ทำอะไรวะ บิลดิงตั้งรักฐานหรอไม่ใ <laughs> ช่ยิงมันยิงมันน,นี่แหละอ๋อนี่เป็นคุณดาวก็ไม่ใช่สีรีโหลดรีโหลดดิ้งดิ้งแฮะเอฟเอฟคืออะไรอ่ะชิปอารบินนี่อี่ไม่โดน <c oughs> ไม่โดนโดนละ ทางกันนะเขตไอ้มันไม่สังอ่ะพนานหมดเหรอโดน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 บินดีหรอดิ โต้นไม้นี้มันสร้างอนี้กันได้แล้วหรอเก็บเสี้ยวเก็บยมัตัวอีแ้วหรอปี๊ปีง มีแบตเ,เ,เ,เลย,เลยอ่้เรื่องเลยอีทำไมวะนี่ใครบินวะใครบินนี่อีเหมือนจะคิวเรียกปะไปปะ เช <significance. S 3> ียร์เยยังไม่ไ้เหรอเชียเพื่อนตายหมดแล้วมาเพื่อนมามินไม่ตกวังชิบครั้งเดียวเหรอ มันมีนแบบกลับไปซื้อของปะ่ะนี่คืออะไรวะ B ร <c oughs> ไ,ได,ได้นี่าทำอะไรวะ D ไม่มี F F t เดอร์ r b o ์ ตาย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 ตยตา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 ยยตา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  อยู่ข้างบนดีกว่าตีตีไอ้โเต่ายิงอยู่ข้างบนดีกว่ามันซื้อของอแล้วเนี่ยทำไมเลือกของเยอะทั้งวะดไอ้ตีตีตีไหนกันนะโดน ให้ยงวะไอ่อแสฟา์เอสวิกตอรีเย้มาละโอเคมาลโอ้ไม่ให้ได้เลือกเลยจะไปได้แมนกึ่งเวนัมบ่ดูแขนมันดิต่อยต่อย ดูได้สองจังหวะดเลยนะ่อยใหญ่ชิปอ๋อมันโหได้ทุกได้โอเคเอฟอีอีโนชลามสลามน่ารักว่าอีเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยอ๋อมันดีหลบไม่ได้แต่มันจะอันคุณเองคุณดาวเองเนาะ

เฮ้ยเป็นอันรจะบินได้หวะนี่อะไรวะฮิวเก็บได้ปะไม่ได้อุไไ๊ยตัวเอฟเป็นอะไรวะไม่รู้โดนยิงไม่ใช่ตัวนี้ này quá cái này lại cho làm không làm vậy ép tay là ní mệt không biết đủ thầm này quân tử đây đây cái này một quá Oi. Oh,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  we oh, make a pretty good mess to the planet. Die. Gonna get sticky. Die. goodbye, yeah, die. die. Almost there. Don't turn back now. หาฮิวเลือดก่อน.เลือดตรง เป็นเป็นยิวยไงวะวีเหรอสี่อ๋อไี่ไงทุกคนกำลังหัดเล่นอยู่ตัตนเหรอตะตันๆตน charge yeah. fire gonna get sticky <laughs> yeah, got professional, yeah. Professional, so got... yeah yeah yeah, <laughs> Ipsu, yeah. <laughs> oh, God, oh e. that's a problem you... but do i feel ไปดิไปดิ้ที่ m a i i e ไปดิไปดิไปดดิไปดิิดดดดดไปดิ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 ไปด ตีซีหลอนทำอะไรได้ปะอ๋อน่าจะหิวสายฮิวปะจีเหรอสายจีสายจีจีถ้มดกัดเนี่ยนะ จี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 เป็นนองชายจีบมึงเดี๋ยวลองลองจีวะก็นี่มันสายจีไก่ใช่ปะแล้วก็ฮิวใอ้ลองีนี่มันเดินชาาา้าทำไมเรจะเดินเร็ววินวังเหรอ โอเคแบ็คแพนเตอร์ไล he? hey, ่าเหรอไม่น่าสนว่ะเพราะว่าเอ่อพิกอ๋อแลกลองเฮล่า Oh See me, me. Sure have Oh Some characters don't have it The battle starts in 5 4 3 2 1 And this machine You have to stop them from securing the oh, mission okay. area Alright If anyone needs me I'll be in line Oh That's all I can joke I'm a I'm divine โดนแบนเหียหรอแอเลยไอไม่ใ no? ช no. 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 ่เราฆ่าได้วะหนีหนีไอ้ไหนแล้ว แรงมากมต้องยึดแบ็คแพนเตอร์นี่ใช่ไหมอีกนิดชิมหายแล้วชิมหายแล้วชิมหายแล้ว จะไฟไฟเติร์่าอ,อ๋่ดานอ,อ,อฟันดาบได้ปล่อยกระต่าปล่อยปล่อย้าก็ได้ปล่อยได้ก็ได้ let's do this strength it together victory i become vulnerable leave them to konshu come i'm a true team player you're mine โหเลือดทำมาเองรัต <IL> <plus noise> ันวะ I fought for you to Kain's future. Stop that vehicle! Time has finally arrived. You shall not be harmed! Here's another chance! Thanks! Don't give them another chance! Die! I got i